สิบห้า นะครับ ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยจัดมาเป็นปีที่ สามสิบ แล้ว สาม ทศวรรษด้วยกันนะครับ ข้างหลังเราจะเห็นนะครับว่าแม่เท่ากับแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันหมดนะครับผม ก็ต้องบอกว่าเป็นวันแม่ที่ยิ่งใหญ่อีกปีหนึ่งนะครับผม แล้วก็ทางด้านศูนย์เศรษฐกิจเองเนี่ยก็มีการจัดวิ่งมาราธอนนะครับผมระยะทางเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่สั้นๆนะครับ สองจุดห้า หก โลเอ่อหกโล สิบ โล รวมถึง ยี่สิบเอ็ด โลนะครับ ที่เป็นระยะไกลที่สุดนะครับ นี่ครับทางซ้ายมือจะเห็นเลยนะครับ จะมีตุ๊กตาที่เป็นแจกเป็นรางวัลเหรียญรางวัลนะครับ แล้วก็ตัวผ้าขนหนู ผู้พิชิตฮาล์ฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ด กิโลเนี่ยจะได้ผ้าขนหนูไปต้องบอกว่าสวยงามมากๆ อันนี้คือเหรียญที่ระลึกนะครับ ก็เป็นเหรียญรูปมะลินะครับ ก็สวยงามเช่นเดียวกัน อันนี้คือ top ร้อย finish draw นะครับ จะได้เป็นตุ๊กตาน้องตุ๊กตาหมีสัญลักษณ์นะครับ ลายเสื้อนี่ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับมินิมาราธอน อันนี้ก็จะเป็นฮาล์ฟมาราธอนครับ มาดูนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเงินรางวัลนะครับสำหรับคนที่แข่งวิ่งมาราธอนนะครับ แล้วก็ได้เข้าป้ายตามรางวัลนะครับ ก็จะได้เป็นรางวัลพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยหรือว่าเงินรางวัลนะครับ โอเค เดี๋ยวมาพามาดูด้านนี้ครับโอ้อันนี้ผมลืมไปสแตมเลิฟมาเหมือนกันนะครับ ปีนี้ก็อยากจะ แสดงความ รักให้กับแม่บนแผ่นนี้นะครับ ต้องบอกก่อนตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์สิริกิติ์ฮแปดนะครับสำหรับ งานที่นี่นะครับจะมีตั้งแต่วันที่พรุ่งนี้นะครับวันที่เก้ายาวไปจนถึงวันที่สิบสองเลยนะครับวันแต่ว่าทีเด็ดเนี่ยคือวันที่สิบสองนะครับจะมีการวิ่งมาราธอนตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยนะครับมาดูด้านนี้กันครับ <coughs> พูดถึงกำหนดการแล้วนี่เราพามาดูกำหนดการนะครับวันเสาร์อาทิตย์ที่เก้าสิบนะครับก็จะ มีการลงทะเบียนและงานแสดงสินค้านะครับผมอยู่ที่ฮแปดแห่งนี้นะครับผมส่วนวันที่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะมีงานเกี่ยวกับเอ็กโปนะครับผมแล้วก็พวกเครื่องเสื้อผ้านะครับ วันอังคารที่สิบสองนะครับคือวันแม่เราเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตีสองเลยก็จะเริ่มรวมนักกีฬานะครับแล้วก็จะเริ่มปล่อย วิ่งตามระยะทางนะครับตามเวลานี้นะครับ จะเห็นได้ว่าข้อมูลกำหนดการต่างๆเนี่ยสามารถ ดูได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ สิบสอง สิงหาฮาล์ฟมาราธอนกรุงเทพได้นะครับก็จะมีข้อมูลเหล่านี้เนี่ยอยู่ในนั้นนะครับผม มาดูระยะทางกันหน่อยอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปนะครับว่ามี ทั้ง เอ่อระยะสั้น ระยะไกลนะครับผม หนึ่งจุดแปด โล สิบ โล ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเห็นได้นะครับสำหรับฮาล์ฟมาราธอนเนี่ย ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับก็จะปล่อยตัวเวลาตีสามครึ่งนะครับมินิมาราธอนเนี่ยจะปล่อยตัวสี่ตีสี่ครึ่งครับแล้วก็ fun run หก กิโลครับจะปล่อยตัวตีสี่สี่สิบครับส่วน walk run เดินวิ่งนะครับ หนึ่งจุดแปด กิโลจะปล่อยช่วงหกโมงเช้าครับผมมาดูระยะทางกันครับต้องบอกว่า ยี่สิบเอ็ด กิโลเนี่ย เริ่ม <coughs> ตั้งแต่ศูนย์เศรษฐกิจนะครับยาวไปถึงสิบหกสะพานไปกลับก็สิบสองสะพานนะครับผม ไปสุดแมทแล้วไปวนกลับมา ตรงถนนสะพานข้ามแยกเจริญราษฎร์นะครับผม วนกลับมาเข้าจุดที่เดิมที่ข้าง สวนเบญจกิติข้างศูนย์เศรษฐกิจของเรานี่เอง เป็นระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลครับ ต่อมามาดูกันที่ <coughs> สีเหลืองครับ สิบ กิโลก็จะเริ่มจากจุดเดียวกันนะครับยาวมา สามสะพานไปกับหก หกสะพานด้วยกันนะครับ กลับไปจุดเดิมเหมือนกัน นะครับก็เป็น สิบ กิโล ส่วนสีชมพูคือ หก กิโลนะครับ ก็จะยาวมาเช่นเดียวกันตามระยะทางนะครับจะบอกว่าระหว่างข้างทางเนี่ยจะมีห้องน้ำสถานที่พยาบาลรวมถึงน้ำดื่มให้สำหรับนักกีฬาเนี่ยอยู่ตามจุด ทีๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนักกีฬาเองเนี่ยที่เหนื่อยหรือว่า เอ่อเริ่มหมดแรงไม่ต้องห่วงนะครับเรามีจุด standby เรื่องยาดมเรื่องน้ำกินอยู่ตามจุดเลย ข้อมูลนี้ก็สามารถดูได้ในแฟนเพจ Facebook ของ สิบสอง สิงหาฮาล์ฟมาราธอนได้เหมือนกันนะครับผม อ่าคือต้องบอกผมเคยมาวิ่งเมื่อปีที่แล้วนะครับต้องบอกว่าวิ่งหกกิโล fun run นะครับบรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนมาผมไม่มั่นใจว่าอาจจะหมดแล้วปีหน้า เขาจัดมาสามสิบปีแล้วปีหน้ามา ร่วมกิจกรรมวิ่งได้นะครับส่วน วันก่อนวันที่สิบสองเนี่ยก็สามารถพาแม่มาเดินชมกิจกรรมได้นะครับในฮอลล์แปดเนี่ยของศูนย์เศรษฐกิจเนี่ยมีกิจกรรมมากมายรออยู่นะครับรวมถึงมาดูข้างๆกันครับ ก็จะเห็นว่ามีอุปกรณ์กีฬาเสื้อกีฬานะครับมาออกบูธกันนะครับคือต้องบอกว่าวันนี้คือคนเขาเริ่มมาเตรียมตัวกันแล้ว นะครับ <coughs> สำหรับงานวิ่งที่นี่นะครับส่วนบูธตรงนี้ครับก็จะมีเป็น สิบสอง สิงหา Run for Mom เหมือนกันนะครับเป็นจุดถ่ายรูป นะครับที่สวยงามมากๆเนี่ยเราสามารถ เข้ามาถ่ายกับตรงนี้ได้นะครับเลยขยับไปจะเป็นถ้วยรางวัลครับมาดูครับ นี่ตอนนี้เขากำลังติดตั้งกันอยู่นะครับเป็นถ้วยรางวัลของตามกิโล นะครับ ยังเป็นถ้วยพระราชทานเลยนะ เข้ามาด้านในสุดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะครับ รับเสื้อ รับเครื่องดื่มอาหารเนี่ยก็คือจะมารับกันที่จุดนี้นะครับ มองไปยาวเลยจะมีเป็นตามกิโลนะครับ ส่วนอันนี้มาทางขวาครับ <coughs> ก็จะเป็นจุดรับเครื่องดื่ม รับน้ำรับอาหารเช้านะครับ เขาจะมีแจกด้วย ถ้ามองไปสุดเลยเนี่ยเขาจะทุกๆปีเนี่ยเขาจะมีต้นมะลิแจกกับดอกมะลิแจกนะครับ คนที่มาร่วมกิจกรรมวิ่งมาราธอนเนี่ยก็สามารถมารับได้นะครับ เดินเข้ามาที่ฮอแปดได้เลยนะครับ พอมาดูนี่ครับ ที่สุดของเรา Thinkingradio คลื่นความคิดของเราเนี่ยก็มาออกบูธทุกๆปีด้วยนะครับ แล้วก็อสมทเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งของผู้ร่วมจัดงานนี้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปคุยกับผู้อำนวยการใหญ่ของคลื่นความคิดกันครับ มาเลยครับ
อันนี้มันทับอยู่
เที่ยงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณพัชรพรชมกินนะครับ ผู้อำนวยการกำลังทำงานกันเลยนะครับเดี๋ยว
กำลังจัดบูธอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปที่บูธกันไหมพี่
อ่าได้ค่ะ วันนี้เป็นวันเริ่มต้นนะคะ
อืม
ก็หลายๆคนยังมาจัดเตรียมบูธอยู่ แล้วก็อ่าเอาป้าย
ใช่
Thailand Top Vote มา นี่นี่นี่
ที่บูธเรา อันนี้คือเราต้องบอกนะครับทุกๆบูธเนี่ยมาเตรียมการก่อนวันเริ่มงานหนึ่งวันนะครับ ก็คือวันที่แปดงานเนี่ยจะเริ่มมีตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบสองอย่างที่ผมเรียนไปนะครับ
ใช่
ซึ่งวันนี้ผู้อำนวยการของคลื่นเราเนี่ยลงพื้นที่เองเลยนะครับ ที่บูธเรามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับพี่
เรามี สี่ โซนนะคะ ในบูธของอสมท ก็คือโซนโปรโมท Thailand Top Vote ค่ะ
ครับผม
เนื่องจากว่าตอนนี้เรากำลังเปิดรับให้คุณผู้ฟังทั่วประเทศร่วมเสนอชื่อกันในเดือนตุลาคม
ครับ
ตอนนี้ก็เรียกว่าปูพื้นบอกกันให้รู้ว่าใครสนใจอยากจะเสนอชื่อใครไปชวนก๊วนด้อมก๊วนแฟนคลับ
อืม
แล้วก็ให้รู้สึกติดตามรายการภาคภูมิใจความเป็นผู้ที่ถูกยอมรับจากประชาชนทั่วประเทศโหวตจะให้
อืม ครับ อืม
Thailand Top Vote นี่คือโซนที่หนึ่งนะคะ ก็จะมาถ่ายรูปมาเช็คอินมารับของที่ระลึกกันใช่ค่ะ
จะเป็นจุดถ่ายรูปอืม
มีกรอบรูปมีป้าย แล้วก็มีสแกน คิว อาร์ Code มาซักถามได้ว่าจะร่วมโหวตกันยังไง
ครับ
โซนที่สองค่ะ เป็นทีมของสำนักวิทยุจะมาให้แฟนๆของนักวิ่งเนี่ยได้สะสมเสื้อนักวิ่งของอสมท
ครับ
ซึ่งเรามีถึงสี่ภูมิภาค
อืม
หลายคนบอกว่าอยากได้เก็บไว้สะสม เราก็เลยไปทุบคลัง
ครับผม ทุกครั้งเลยนะพี่
ทุบโกดังออกมาเลยค่ะเพราะว่า
อ่า ครับ
Limited ทำไปหมดแล้ว การแข่งขันวิ่งหมดแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือเป็นของนักสะสมและ
อืม
วิ่ง สี่ ภูมิภาคทั่วประเทศของ MCOT Run
ครับผม
นะคะ ก็มาเหมาเอาไปเป็นที่ระลึกใส่แล้วสบายค่ะอ่าใช่แล้วก็
สำหรับนักสะสมเลยใช่ไหมพี่ครับ
ใส่ทำกิจกรรมกิจกรรมวิ่งได้หมดเลย
ครับ
วิ่งไปด้วยชื่นใจไปด้วยเพราะ
อ่า
มันจะมีโลโก้ MCOT ของเราอยู่ทั้งตัวนะคะ
อ่า ครับผม <coughs>
โซนที่สามค่ะ เราจะมีโซนของช็อปมาเนียนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขาจะมีชงชิมกาแฟของแคทเธอรีน บีเอส
อืม
ซี มาร่วมให้ทุกท่านที่มาในงานวิ่งได้ชิมฟรีนะคะ
ครับ
แล้วก็ช็อปมาเนียก็นำโบชัวร์นำส่วนลดพิเศษนำส่วนโค้ดต่างๆ มาให้คุณผู้ฟังได้เก็บแล้วก็นำกลับไปช้อปปิ้งออนไลน์ได้
อ่า มาแจกเลยใช่ไหมพี่
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ดส่วนลดเนี่ยแจกที่งานนี้ด้วยนะคะของช็อปมาเนียโซนที่สี่ค่ะ
ครับ ครับผม
โซนของคลื่นความคิด
ของเราเอง อ่า
เราก็จะมีของมาแจกเป็นของเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ My Carbon อ่า
อ่าครับผม
ใครมาร่วมทักทายกันที่บูธโหลดแอป โหลด ไลน์ แอด
ครับ
นะคะเป็นเพื่อนกันแล้วก็มาร่วมตอบคำถามเกมที่คลื่นก็จะมีแจกของรางวัลตลอด สี่ วันเลย
อ่า
เที่ยงวันถึงหนึ่งทุ่ม
ก็ ครับผม ก็ที่เอ่อของอสมท พื้นที่ของบูธอสมทเนี่ยก็จะมี สี่ จุดอย่างที่อ่าพี่เก่งบอกนะครับ ก็จะมีของ Thailand Top Vote ซึ่งปีนี้เนี่ยแตกต่างจากปีก่อน โดยการที่เพิ่ม
รางวัล
มาอีกสอง
สาขาสองสาขา
เพิ่มสาขามาอีกสอง สาขา จากปีแล้วเนี่ยเป็น หก สาขา ปีนี้เนี่ยเพิ่มมาเป็น แปด สาขานะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมแล้วก็ร่วมกันโหวตร่วมกิจกรรมสนุกลุ้นรับรางวัลได้นะครับ ที่นี่ก็เดี๋ยวมาโปรโมทแล้วเดี๋ยวเขาจะมีแจกของถ่ายรูปกันด้วยสำหรับบูธของ Thailand Top Vote นะครับ ส่วนอีกบูธหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นบูธของภูมิภาค มีแจกเสื้อรางวัลนะครับของ MCOT สำหรับ
จำหน่ายจำหน่ายจำหน่ายเป็นที่ระลึก
เอาจำหน่าย จำหน่ายนะครับ เป็นที่ระลึกนะครับผมก็ใครที่เป็นนักสะสมหรือว่าชอบในตัวของเสื้อวิ่งเนี่ยก็มาที่
ค่ะ เสื้อวิ่งเสื้อวิ่ง ซึ่งมันเป็นรุ่น limited
บูธได้ รุ่น limited นะครับย้ำอืมแล้วก็ทางช็อปเมเนียก็เอาของดีๆเนี่ยมา
อ่า โปรโมทกันแล้วก็ให้ชิมกาแฟ
โปรโมทกันนะครับ อืมสามารถมาดูได้แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆเนี่ยร่วมแจกกับกิจกรรมที่เข้ามาที่บูธด้วย และที่ต้องแวะเข้ามาพูดคุยเลยเนี่ยก็คือทางคลื่นความคิดของพวกเรา Thinking Radio นะครับก็มีของมาแจกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
นั่นคือ My Carbon นะครับ ตัวนี้เนี่ยพี่เก่งเคยให้ผมมาเยอะมากนะ เพราะว่าท้องเสียบ่อย <laughs> ก็ได้มากิน ต้องบอกว่าดีมากๆเลย
ทานอาหาร ทานอาหารผิดสำแดงโอ้โหบางคนนี่ชอบทานหอยของสดอะไรพวกนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทานไมคาร์บอนนี่ดีค่ะ
ครับผม อ่า ครับ ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณ
คร
พี่เก่งัมากนะครับ
บสวัสดีครับอย่าลืมมาเจอกัน
เดี๋ยวผมพา ดูบูธรอบๆอีกทีหนึ่งมาเลยครับตามมาเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นของ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้างนอกดีกว่านะครับ นี่บูธของเราเนี่ยก็จะอยู่ข้างหน้าตอนที่ของแจกรางวัลหรือว่าแจกอาหารนะครับพลิกกลับมา น้องตากล้องพลิกกลับมา นี่จะเป็น บูธของอสมทนะครับสำหรับ อ่าอันนี้คือด้านข้างนะครับ เข้ามาเนี่ยตรงทางนี้จะเป็นของคลื่นความคิดนะครับ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นของภูมิภาค ลึกเข้าไปเนี่ยจะเป็นของทางด้านช็อปมาเนี่ย ช็อปมาเนี่ยจะอยู่ข้างๆของคลื่นความคิดนะครับผม อ่าส่วนด้านนี้นะครับผมก็จะเป็นของภูมิภาคนะครับ ส่วนลึกเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นของ Thailand Top Vote เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กัน อย่างที่พี่เก่งได้บอกไปนะครับว่า Thailand Top Vote เนี่ย มี backdrop ให้ถ่ายรูปกันด้วยนะครับ นี่ นี่เป็นไง เห็นไหมครับ สวยและดูดีมากๆเลยนะครับผมใครที่สนใจมางานนี้นะครับ ก็งานนี้เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับ สามารถเข้ามาได้ตอนเที่ยง ตั้งแต่เที่ยงนะครับผมมาเจอกันได้ที่ศูนย์เศรษฐกิจฮแปดนะครับ สำหรับวันนี้ Think to Go ต้องลาไปก่อนนะครับ อาทิตย์หน้าเนี่ยเราพาไปที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ